มายกสุดท้ายครับ มา ดูครับ ขวาไป ดูครับบิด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 เทไปเลยครับ ดู กระโดดถีบไปเลยครับ โอ้ย ดูครับ ขวาไป มา ดูครับ ขวาไป จักรพรรดิ วิษณุโต้ขวาคืน ดูครับ ดูช่วงเอาขวาไปขวาไปทีนึงขวาไปครับ สาดแข้งหมัดขวามายังไม่ถึงครับ ทางด้านวิษณุ ขวาไปครับจักรพรรดิ ขวาไปทีหนึ่งครับ วิษณุ หมัดมาครับ ปรบมือครับปรบมือครับยกสุดท้าย
ตบมือให้มวยครับนักมวยทั้งคู่ ถ้าชนะ ก็ได้พักผ่อน1 อาทิตย์ ถ้าแพ้แล้วมึงต้องทำงานโอแน่นอน <laughs> มาแล้วลูกพี่ขึ้นมาแล้วข้างมุมแดงครับบอกทิป 5,000 แม่ ไปด้านไหนครับไปด้านไหน ดูผลคะแนนจากคณะกรรมการ แดงมา <laughs> ฉลองใหญ่เลยนะหมอตาลนะ